ไม่ขยับเอาอย่างเงี้ยตั้งใจฟังนะนักชกตั้งใจฟังนะครับ ใครขึ้นบนไม้ได้ก่อนชนะ เอาแยกย้ายเอา
เอ้ย
มา ใครขึ้นบนไม้ก่อนชนะ เออขึ้นมานั่งได้ก่อนนะ เออระวังระวังเน้นปลอดภัยเน้นปลอดภัย
เอา เน้นปลอดภัยปลอดภัยเอามาเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ่าใครขึ้นมาก่อนชนะ
สีแดงเร็ว
เอา น้ำเงินชนะ น้อง
เอาไป
น้องน้อง น้องน้องไม่น้ำเงินชนะน้องเสื้อแดง
อ่าโอเคหายใจก่อนหายใจก่อนสำคัญสำคัญ และเดี๋ยวฟังเสียงพี่นะ
วัน
อิมว่าครั้งเนี่ยได้ละ
อันนี้คือเข้ารอบได้เงินเลยไหม
ชนะเลิศ
ฮะอันนี้ชนะเป็นไง
ชนะเลิศ
ชนะแล้วเข้ารอบ อันนี้คือใครตก
ชิง
ใครแพ้
ตกรอบไปเลย
ใครแพ้ตกรอบ อ่ะอ่ะเข้าไปใกล้กันหน่อยครับเข้าไปใกล้กันหน่อยเดี๋ยวพี่จะมีพิธีให้น้องถ้าน้องไม่เสมอกันอยู่นะเข้าไปอีกหน่อยเข้าไปอีกหน่อยครับเข้าไปอีกหน่อย
ฉวงขยับมาครับ
อ่าชวนขยับไปอย่าไปอีกหน่อยครับ อย่าไปอีกหน่อยครับ อ่าใกล้ๆกันเลยเอาใกล้ๆกันเลยชิดเลยชิดกันเลย เอาละครับตั้งใจฟัง one two three
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอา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 โอเค
โอ้ อึดจริงๆอึดจริงๆสีแดง
สุดยอดไอ้เส
สี ชนะเข้าชิงเลยนะจ๊ะคู่นี้ ชนะเข้าชิงเลยนะสนับสนุนโดย หอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทรา มาเลย
คุณรันครับคุณรัน คุณรันมานี่หน่อยฮะเอามาเก็บหน่อย ใช่
อ่าสไลด์ไปตรงกลางครับผม ใจเย็นๆนะ หมัดนี้เรียกว่าสำคัญมากเลยนะครับผม เข้าชิงเลยนะครับผม อ่าสไลด์ไปนะครับและเดี๋ยวก็ฟังเสียง หายใจลึกๆหายใจลึกๆเอาละ ใกล้กันอีกนิดนึงสีแดงขยับเข้ามาอีกนิดนึง อ่าโอเค เตรียมตัวนะครับเตรียมตัว
ตั้งใจฟังนะครับ one two three ชก
ไป เอาเลย เอาเอาเลย
สติมาสติมา
เอาดิเอาดิเอาดิสีแดงยั่วอยู่สีแดงยั่วอยู่
ลันลัน
สีแดงอยู่อยู่เอาเอาดิใส่มาดิใส่มา
ทิมเลยทิมเลยทิมเลย
อ่าอ่าดิยับมาดิยับมาดิ
จะชกพรุ่งนี้ใช่ไหม
ยับมาดิเอาสตินะสติ
เดี๋ยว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  stop ก่อน stop ก่อน stop ก่อนอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
น้องขยับเข้าไปใกล้กัน อ่าขยับเข้าไปใกล้เลยขยับเข้าไปอีกยังไม่ต้องชกห้ามชก ชกแพ้เลยนะขยับอีก ขยับอีกก๊อฟขยับเข้าไปใส่บอลใส่เข้าไปอีกเข้าไปอีก เข้าไปอีกอ่าน้องก๊อฟขยับมาอีก เอานะ
โอเคมา
one
เท่า
two three ชก
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
ชกเลยชกเลยเอาเอาเดี๋ยวเฮ้ยมีการโยกมีการเอา
เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
บอลบอลใส่ตกทีหลังครับบอลใส่ตกทีหลัง
สีน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะค่ะ อ่ะ
อ่ะต่อไปนะครับเป็นการชิงเงินรางวัล ห้าพัน บาทนะครับผม รุ่นเด็กก่อนใครเด็ก
รุ่นเด็กรุ่นเด็กรุ่นเด็ก
อันนี้ไม่เด็กแล้วมั้งอ่ะ
ยี่สิบยี่สิบไปรุ่นรุ่นเด็ก
อันนี้อะไร
สิบสามสิบสาม
เหลือสองคนสุดท้ายแล้ว ยอมไหม
มันไม่สู้ครับตัวใหญ่กว่า
อ่าตัวใหญ่อ่ะ อ่ะโอเค ชื่ออะไรครับบอลไซ อ่าบอลไซยา
โอ้ อะไรเนี่ย
อ่า ชนะไปเลยนะครับ ห้าพัน บาทนะครับผม
รับเงินไปเลยห้าพันบาทนะโอ้
ส่วนน้องสิงห์นะครับได้ สามพัน บาทเพราะว่าตัวเล็กกว่าแต่ก็ถือว่าเป็นวันที่โอเคครับผมน้องสิงห์ตบมือน้องสิงห์ด้วย
อ่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาแจกเราตรงนี้กันเลยดีกว่า
อ่า แล้วก็อีกคู่สุดท้ายนะครับมา อ่ะ อยู่ฝั่งนี้ตีก็อยู่ฝั่งนี้ เหลือเหลือใคร อ่ะคู่สุดท้ายแล้วไป
คู่สุดท้ายไป คู่สุดท้ายแล้ว
อ่ะ อ่ะบอลบอลบอลไซบอลไซใส่เสื้อแล้วก็ไปรอตรงนั้นก็ได้ครับรออยู่หลังคณะกรรมการก็ไม่ต้อง โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตอยู่นี่แหละเดี๋ยวให้คณะกรรมการมามอบตรงนี้เก็บภาพนั่ง
มอบตรงไหนมอบตรงกลางใช่ไหม
อ่ามอบตรงกลางมอบตรงนี้ จะได้เก็บภาพด้วยนะครับ แล้วก็อ่าคู่สุดท้ายนะครับคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับ สองคนนี้มีเงินรางวัลในกระเป๋าแล้ว สองคนนี้มีเงินรางวัลอยู่ในกระเป๋าแล้วนะครับคนละ สามพัน บาทนะครับแต่ถ้าชนะจะได้เป็น ห้าพัน บาทนะครับ และทุกรางวัลนะครับมีถ้วยจากทททให้ด้วยนะครับผม มา คู่สุดท้ายแล้วฮะ เฮ้เฮ้
และในคู่นี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะผมสสต้อยนะครับชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์นะคะผมในคู่นี้นะคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับสสต้อยนะคะที่แบบใจดีนะคะกับ
ใจดีนะฮะ
คอยเชียร์คอยใจดีให้กับน้องๆนะคะที่แบบเราสานวัฒนธรรมไทย
อ่าถูกต้องนะครับ
นะคะกับมวยทะเลนะคะ
อนุรักษ์อนุรักษ์
สสต้อยชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์นั่นเองนะคะขอบคุณมากๆค่ะ เอาล่ะใส่นวมเตรียมพร้อมกันเลยอ่ะ ถ้าพร้อมแล้วสีแดงเอ้ยสีน้ำเงินอย่าเพิ่งนั่งดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อยเขายังไม่เสร็จเออเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อย ยืน standby ก่อนยืน standby ก่อนโอเคอ่ะสีแดงขึ้นมาเลยสีแดงขึ้นมา
บอกตรงอยากถอดหน้ากากมากเลย
ขยับมาตรงกลางนะครับผม
ร้อนมาก
สีแดงและสีน้ำเงินขยับตรงกลางนะครับผม มีสตินะครับผมมีสติเตรียมตัวนะครับผม อ่าสีน้ำเงินพอพอสีน้ำเงินพอเอาสีแดงเข้ามาสีแดงเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ตีเข้าอีกตีเข้าอีก
อีกอีกอีกโอเคโอเค
น้ำเงินจะไปหน่อยครับ
โอเค ถ้าพร้อมแล้ว
ตั้งใจฟังเสียงนะฮะรองรองท่านผอนะฮะรองผอรองผู้อำนวยการสำนักงานทททสำนักงานฉะเชิงเทรานะครับผมท่านเบญสุดาโพเงิน มอบเงินมอบถ้วยรางวัลครับและเงินสด ห้าพัน บาทครับผม
สุดยอดเลยนะคะเรียกว่าต่อสู้กันมาสองวันเต็มๆนะคะโอเคและเงินรางวัลอีก ห้าพัน บาทค่ะ
อ่าเปิดเปิดเปิดโชว์เงินอ่าถ่ายรูปถ่ายรูปครับ
อ่า one two three เย้ โอเคค่ะ
น้องไปทางไหนไปข้างหลังเลยฮะอ่าแล้วก็ป้ายมาให้ฮะป้ายอ่าเอาแต่ถ้วยไปก่อนนะครับ แล้วก็ รางวัลท่านต่อไปก็เป็นคุณตีครับคุณตีเชิญเลยฮะ ก็ให้ท่านรองมอบให้อีกครั้งนะครับผมอ่า
และถ้วยรางวัล
ถ้วยรางวัล ถ้วยรางวัลเอาตรงนี้ก่อนอ่ะมาเหมือนกันรางวัลที่หนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวเราเอาถ้วยตัวจริงให้นะครับอ่านี่ครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่ารางวัลที่หนึ่งนะครับ อ่าถ่ายรูปเสียงตบมือหน่อยครับผม
ถ้วยจากทททและก็รางวัลอีก ห้าพัน บาทเอาถ่ายรูปเย้ โอเค นี่ค่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปอ่ะ one two three ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณท่านรองมากๆนะครับที่
ขอบคุณมากๆเลยนะคะโอ้เรียกว่าร่วมเชียร์ให้กำลังใจน้องๆพี่ๆชาวฉะเชิงเทรานะเรียกว่าโอ้โห อมยิ้มปรบมือแบบเออชื่นใจ
ฉันชอบกระดาษชีทมากเลยอ่ะใหญ่จริงๆนะฮะต่อไปขอเรียนเชิญผู้ใหญ่กฤษดามหาวิริโยไทยนะครับประธานคณะกรรมการวัดสมานรัตนารามมอบรางวัลนะครับ สามพัน บาทพร้อมถ้วยรองชนะเลิศครับผม
นี่เลยเรียกว่าคนนี้เป็นแบบสุดยอดเลยนะ
ฮะเชิญครับผมพี่พี่กฤษดาเชิญตรงนี้ฮะ แล้วก็ ใครที่ได้รองชนะเลิศ ชื่อว่า น้องบอนไซเชิญฮะน้องบอนไซ
บอนไซ โอเคค่ะ
อ่าน้องบอนไซอ่ามอบมอบถ้วยก่อนนะ
อ่า ถ่ายรูปนะคะอ่ะ one two three cheese นี
สีตัวมือด้วยครับสีตัวมือด้วยครับ
่ โอเคแล้วก็
อ่า
เงินรางวัลอีก
เงินรางวัลอ่ะ
สามพันบาทอ่ะ
อ่า
one two three เย้ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผมขอบคุณ